สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง ทักทาย FC อันเป็นที่เราเลยคิดถึงทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน แพ็คของให้หลานเอาไปส่งเรียบร้อยแล้วก็สิกินข้าวบัดนี้กินข้าวแล้วก็จิ เฮ็ดน้ำพริกปลาทูตัวคือเก่านั่นแหละพี่น้อง ได้หยังกิน ปลาร้าบองถ้วยเก่า ปลาร้าบอง กระปุกเก่ากับนี่เด้ต้มไข่เด้อมื้อนี้ สิว่ายายบลกินข้าวบ่มีแนวมีประโยชน์บ่มีแนวบำรุงร่างกาย มันบ่มักนี่แหล้วอย่างอื่นน่ะพี่น้องปูปลาหมูหมาก็เยอะแยะมากมาย แต่ว่ามันบ่อยาก ลวกผัก ผักกระเจียวนำเด้อพี่น้อง จอกกระเจียว ฮะ
ตัวแท้กันดีนะถ้าไปกินมาแตกน้ำ
เป็นหยัง
ยกถังแก๊สลง
ข้าวนี่ก็เป็นเหี่ยๆนางเมษายข้าวสองมื้อนี้เหี่ยแล้ววะ อากาศร้อนเป็นอีกแล้วพี่น้องข้าวเหี่ยอีกแล้ว ไข่ต้มกับปลาร้าบองนี่ล่ะพี่น้อง มาเด้อ ลวกผัก โต๊ะเป็นหยังคือคุ้ยงุนเงียดงุนเงียดอยู่เป็นตาจำปลาแดกผักขวมบ่ ต้องกินทั้งเหีย ไข่ต้มคุยกับปลาแดกบองเนี่ยเข้ากันอยู่เด้อ กระเจียว ผักลวก ถังละจักบาทล่ะ
275 เอ้ย475
ฮะ ขึ้นคักนะ เขาว่าจะขึ้นฮอด500 บ่ในวิแหลมมื้อนั้น260ต้น
200ยังไง
460เรามาหมดก่อน ทั้งนี้ละทั้งที่มันเบิดเนี่ย460ขึ้นอีกแล้วพี่น้อง เว้าเลี้ยงมา เว้าเลี้ยงถังแก๊สได้เลย แก๊สหุงต้มหั่น มันจะขึ้นฮอดถังละ500บ้านยายบุญน่ะเปลือง เพราะว่าเฮ็ดของขายเนาะ เดือนละถังเดือนกว่า ต่อถัง ถ้าสิมาคิดว่าปีหนึ่งนี่ตกเท่าใดถังนี่เบิดหลายอยู่พี่น้อง
เมียซื้อไปตาม3K กระป๋องมาก็ได้แนวเล็กเนี่ยแล้วก็ซื้อมาไว้ให้อยู่
มันมาพอแห้งแล้วมึงมีเฟซมันบ่
บ่มีแล้ว มาแล้ว
มันออกมาแล้ว มันถามว่าเอากุ้งบ่ร้าน ขายอาหารทะเลมีกุ้งอยู่ห้องก็เลยว่าบอกเอามาครึ่งกิโลมันอยากมาจำ อื้อหือ บ้านบักต้านี่เด้บ่มีติ
อิหยัง
มันด้านแน่นุดนี่
บ่มีผู้ใดซื้อมาขาย มันซื้อร้านสร้างผู้ใดว่าเขาขายให้
แต่ว่าเขาบ่ให้ขายมันตำรวจจับ
ตำรวจจับ ไปซื้อร้านสร้างมีกระป๋องเขาขายอยู่บ่ ตังกระดำแข็งวะ
เอาเบิดเลยติ
เดี๋ยวพอเราซื้อยาสูบมัน20 บาท
ฮะ1,000น่ะ
ก็950
เอาหน้าเบา เอาใส่หลังเงินนั่น พอบ่น่ะ เบิดละ นั่นเสียงมันมาเลยเด่นมันสิเล่นไก่เด่น
เลี้ยงพ่ออยู่บ้านนู้น
โอ้ยรถน้ำแข็งคันเอาบ่ลัดเอาก็บ่ได้ที่พี่น้องเขาบ่ง้อคนซื้อได้เลย เขาขายดี รถน้ำแข็งน่ะเขาขายดี บ่พอกัน เจ้าบ่ลัดเอาขอยก็บ่เงินแล้ว บ่จอดหา มื้อละถุงเด้อ ถุงใหญ่ มื้อละ40 บาท ค่าน้ำแข็งพี่น้อง บ่ซื้อก็บ่ได้ลูกหลาน ลูกชายมันกินดี หอมในดอกกระเจียวพี่น้อง ซ่อมรถ ได้ซ่อมทุกคันพี่น้องยางแปรเบิดแดดร้อนหลาย คันใดกับยางแบนยางแบน มาซ่อมก็บ่ได้ขี่ ตื่นขึ้นมาเนี่ย รายจ่ายหูอื้อพี่น้อง รายได้ก็มีรายจ่ายก็หลาย ลางคนก็ ถามยายบล ยายจะไปเมืองนอกจะบ่เสียดาย ขายของติ เสียดายอยู่พี่น้องแต่ว่าเราก็ต้องไปเนาะ ขายของก็พอได้กินได้ใช้นำเงาะเนาะ ทุนมันเราก็ต่อไปกำไรเราก็มาใช้จ่ายในครอบครัว จิปาถะพี่น้องเราเรื่องรายจ่าย ค่าเน็ตค่าน้ำค่าไฟค่าภาษี สังคม ซองนั่นซองนี่บุญนั่นบุญนี่ ค่าลูกค่าหลานไปโรงหลอกโรงเรียนอันนี้ปิดโรงเรียนกับค่าขนมข้าวต้มคือ ค่า ก๋วยเตี๋ยวขนมนมเนย น้ำอร่อยอารมณ์ จิปาถะ เบิดทุกอย่างทุกแนว รายได้มีรายจ่ายก็มีคือเก่าพี่น้อง คันมีแต่รายได้บ่มีรายจ่ายรวยตายแล้วยายบล ของเอาไปส่งเช้านี่ก็ 3-4 พันเหมือนเดิม ยังบ่หักทุนหักกำไรนะก็ 3-4 พันอยู่เช้านี่ แต่ว่า ยายบลน่ะ จกถุงไปแล้ว 2,000 มื้อนี่ ออกถุงแล้ว 2,000 เติมแก๊สมาไว้2 ถัง900 กว่าบาท ให้หลานเอาของไปส่ง ขากลับก็ซื้อของมานำ ค่าส่งค่าหยังก็คือ เฮาก็บวกค่าส่งในหันแล้วล่ะ เพิ่นโอนมาก็ เนื้อมันในมัน รายจ่ายหลาย รายรับมีรายจ่ายก็มีคือเก่าล่ะพี่น้อง ถ้ามันมีแต่ได้กับได้บ่มี บ่ออกนะโอ้ยรวยรวย ยายบลไปนอกก็บ่ได้ขายเด้อ ใช้เงินเก่า ใช้เงินพ่อใหญ่ ไปอยู่นำเลา เขาก็รับผิดชอบให้ในการส่งเสียใส่ใจทั้งบ้าน แต่เฮาสิบ่มีเงิน เก็บเงินพิเศษก็บ่มี คันเฮาอยู่บ้าน เฮาขายของ เฮาก็เอาเงินขายของเฮามาใช้จ่าย เงินเพิ่นส่งมาให้ มันเหลือเฮาก็ได้เก็บจังซี้นะพี่น้อง แต่ถ้าไปก็คือ เงินที่ให้เงินที่เพิ่นให้เฮา เฮาก็ต้องมาใช้จ่าย บ่มีบ่เหลือบ่เก็บ ฮะ ดีบ่ดีห่างเถื่อบ่พอ เอาเงินเก่ามาใช้อีก ส่งมาทางบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินลูกหลาน ค่าเน็ตค่า นั่นค่านี่ค่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาทุกอย่างอ่ะล่ะพี่น้อง เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่ เกือบ 20,000 ละ 20,000 ละหมื่นอัพ 20,000 ละรายจ่ายของยายบล แต่เฉพาะส่งนาก็เดือนละ 9,000 ละพี่น้องเอ้ย น้ำยายบลกินนี่น้ำเคอร์ฟิวเด้พี่น้อง น้ำเคอร์ฟิวน้ำเขียวๆอ่ะ ยายบลบ่อ้วนย้อนอันนี้ล่ะ มันขับล้างสารพิษแล้วมันขับ ไขมันดีท็อกลำไส้ กินตัวนี้มา จะครึ่งปีแล้วมั้ง มื้อนี้กินหลายๆอยู่เด้พี่น้องกินแนวกินของหลายๆอยู่ ยังนะครับ เป็นตำหุ่งกุ้งสดจะบ้างเนี่ยบอกร้านซื้อมาครึ่งกิโล เอาละพี่น้องแค่นี้เดี๋ยวยายบลสิ เฮ็ดเวียกก่อนมาเนี่ย ขอบคุณหลายๆ